สวัสดีเพื่อน วันนี้วันที่ 6 กันยายน 2568นะเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดต ต้น ส้มโอทับทิมสยามนะครับ ผลสีแดง โทษทีเมื่อก่อนจากคลิปแรกที่ผมเข้าใจผิด ไปเข้าใจว่าส้มโอทับทิมสยามเนี่ยแหล่งกำเนิดมาจากสุราษฎร์ไม่ใช่นะนครศรีธรรมราชนะเพื่อนนะขอโทษที จำผิด วันนี้มาอัปเดต ผลส้มโอนะครับ ที่ผมปลูกไว้ ที่บอกว่าประมาณตุลาพฤศจิกาเนี่ยเขาจะอายุครบ3 ปีแล้ว ทีนี้มาดูผลที่เขาติดนะครับ ที่เคยเล่าให้ฟังว่า เขาติดตอนที่ผมไม่ทันตั้งตัว ไอตอนตั้งตัวนั้นออกดอกมาก็ไม่ติดครับ แต่อันนี้ติดเป็นลูกเลย ทันเห็นตอนนั้น7 ลูกนะเพื่อนแต่นี้เหลือ3 ลูกที่อย่างที่เคยบอกไป ตอนนี้ผมเห็นนั้นประมาณปลายเดือนช่วงกรกฎานะนี่กรกฎาสิงหากันยานี่มี6 กันยาแล้วประมาณเดี๋ยวข้าวก็รวม2 เดือนละ จะให้เพื่อนมาดู เขาเรียกการเติบโตของเขา3 ลูกนี้ จาก7 ลูกเหลือ3 ลูกนะเพื่อนนะมาดู การลูกว่าเขาใหญ่ขนาดไหน ไปดูขวดน้ำเพื่อนนี่ขวดน้ำนะ3 ลูก ผมไม่ได้เด็ดนะเดี๋ยวผมจะปล่อยเขาให้เขา นี่เพื่อน เขาลูก ใหญ่ความใหญ่นะไม่ยาวนะใหญ่ล้มทุ่มเข้าขวดน้ำ1.5 ลิตรนะเพื่อนนะเนี่ยลูก แต่3 ลูกนะผมยังไว้3 ลูกเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเขาจะ เรียกอะไร การเจริญเติบโตเขาจะโตไหม โตขนาดไหนอะไรเงี้ยหรือว่าจะเหลือผลติด เนี่ยสักกี่ลูกนะ เห็นทรงนะทรงเขายังสวยเลยเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวกันนะ นี่ไอ้ดูอย่างนี้ทีนี้ นี่เพื่อนเห็นไหมมีจุกมีอะไรเนี่ยนะเพื่อน มีโอกาสเป็นของแท้นะเนี้ยส้มโอ ทับทิมสยามอะ ถ้าใครเคยกินส้มโอประจำจะรู้ว่าส้มโอทับทิมสยามนี่รสชาติและสีสันเป็นยังไงนะแล้วเนื้อเป็นยังไงราคาเป็นยังไงนะเพื่อนนะ ผมซื้อกิ่งมาตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจ ว่าใช่แท้เปล่า แต่ที่เขาบอกอะส้มโอทับทิมสยามอะใบเขาจะใหญ่กว่าส้มโอทั่วไปนะ ซึ่ง มันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะเพื่อนเห็นใบไหม ใบเขาใหญ่มากอ่ะ เนี่ย เพื่อนดิ ใหญ่กว่ามือผมอีก แต่อันนี้ไม่มีขุยแต่หรือยังไม่แก่ หรือต้องดูใบแก่ๆเนี่ยเนี่ยถ้าใบแก่นะใต้ท้องเขาอะ เราสัมผัสเขาเหมือนกำมะหยี่อะนุ่มๆปุยๆแต่มันอาจจะไม่หนามันก็ไม่หยี่ตรงๆนะแต่เราความรู้สึกเราจะรู้สึกได้เลย เนี่ยใบดูใบเขาออกใหม่ แต่ใบผูดูนี่ใบนี้เพื่อน ใหญ่มือผมเยอะเลยเห็นไหม ใหญ่มือผมอีก โอ้โหอย่างนี้กึ่งโคน ผมยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งมากนะ ผมมีต้นเดียวผม คือตัดแต่งกิ่งแล้วผมจะเสียดายเดี๋ยวโคนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นกันโคนๆไหมมันมีหลายกิ่งเลย พวกเนี้ยผมไม่ตัดนะเดี๋ยวผมจะตอนเขา เดี๋ยวรอ รอให้ลูกมันโตอีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะผมทยอยตอนไปแล้วบ้างแล้วอย่างที่เคยทำคลิปดูเนี่ยนี่ก็ตอนแล้ว ตอนส่วนนี้ที่ตอนไปเพราะว่าหนึ่งมันยื่นออกมาเกะกะขวางทางแล้วมันเตี้ยด้วย เราควรจะไว้โคนให้เขาโล่งๆไปเลย เนี่ย พวกเนี้ยผมจะลองให้เขาไว้โตให้เนี่ยเก็บกิ่งไว้สักหน่อยให้เขาโตหน่อย แต่กิ่งไหนเล็กๆเดี๋ยวผมรีดออกเนี่ยพวกนี้นะต้องรีดออก เนี่ยเล็กๆแต่ชุดนี้นี่ ชุดนี้นะอาจจะต้อง นี่กำลังเลยเนี่ยกี่ตอนครับกิ่งนี้1 2 3 4กิ่งอาจจะเป็น5กิ่ง6กิ่งนี้ เดี๋ยวชิมก่อน เดี๋ยวขอชิม รสชาติก่อนว่า ส้มโอทับทิมสยามแหล่งกำเนิดของเขาจากอะไรนะ นครศรีธรรมราชนะ แล้วมาปลูกที่นี่ที่บ้านผมอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะ นนทบุรีก็จริงแต่ไม่ใช่แหล่ง ทุเรียนเมืองนนท์นะผมอยู่บางบัวทองนะเป็นแหล่งแถวนี้ผมเป็นพวกทำนาทำสวนเหมือนกันแต่ไม่ใช่สวนทุเรียนนะผมทำสวนทั่วไป พวก อะไรอะที่ พวกลิ้นจี่พวก มะยงชิดมะม่วงฝรั่งอะไรพวกเนี้ยแต่ไม่ใช่ทุเรียนเมืองนนท์นะแต่ว่ามีโครงการจะมาปลูกลองปลูกเหมือนกันแต่นี้เคยปลูกแล้วแต่มันไม่รอดเดี๋ยวแต่ว่าเราอาจเลี้ยงดูไม่เต็มที่เลยแต่นี้ปลูกส้มโออ่ะส้มโออ่ะผมว่าปลูกเพราะอะไรเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นพ่อปลูกอยู่ ตอนนั้นมันเป็นสายทองดีมั้ง มันออกลูกดกมากเลย แต่นี้หายากก็กิ่งทองดีมันอาจจะมีแล้วแต่ว่าผมไม่ได้สังเกตนะจนมาเจอเนี่ย ส้มโอทับทิมสยามเนี่ยผมเห็นเนื้อเขาสวยมากเลย เป็นสีม่วงสีชมพู บางที่บางแหล่งเอาไปปลูกอาจจะกลายเป็นสี พูม่วงเข้มๆเดี๋ยวจะเรามาดูของผมกัน ว่า ความเข้มของสีจะเป็นยังไงจะสีชมพูเหมือนกับต้นฉบับไหมหรือจะแดงกว่าหรือจะด้อยกว่ายังไงรสชาติจะหวานสู้เขาได้ไหมหรือจะหวาน ดีกว่าหรือจะอะไรยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ผมลองอ่านในข้อมูลแล้วบอกว่าส้มโอเนี่ยประมาณ 6-8 เดือนนะ ใช่ 6-8 เดือนนะแล้วแต่สายพันธุ์นะ อีกประมาณนี่กี่เดือนละนี่2 เดือนแล้วอีกประมาณ6 เดือน เดี๋ยวมาดูกันก็ช่วงประมาณกุมภา มกราคมกุมภาผมว่าคิดว่าน่าจะได้เห็นภาพ แต่รุ่นเก่าผมเมื่อก่อนเนี่ยผมปลูกส้มโอผมก็ไม่นับเดือนหรอกผมดูตูดเอาก้นเขาเนี่ยเห็นก้นไหม ถ้าก้นเขา ปริหรือไม่เรียบอ่ะมันจะตีมันจะคลี่อย่างเงี้ยคลี่บานอ่ะ หรือว่าตึงหรือเขาเพื่อค่อยๆดูเนี่ยมันมีลายน้ำถ้าลายมันขยายเต็มที่แสดงว่าแก่ แต่ดูในข้อมูลเขาว่าประมาณ 6-8 เดือนก็แล้วแต่อาจจะเรื่องความสมบูรณ์ของต้นนะ ของผมนี่ผมไม่ดูแลแบบ 100% นะเพื่อนนะ3 ปีก็จริงจะ3 ปีก็จริงแต่ว่าผมดูแลเขาแบบ เขาเรียกว่า ฝนเทวดาบ้างเราบ้างนิดหน่อยอ่ะช่วยๆกันแต่ไม่ได้รดน้ำแบบเป็นจริงเป็นจังเหมือนสวนในสวนอ๋อลืมบอกไป อัปเดตด้วยผมนี่ ผมขึง เชือกเขาด้วย เป็นเชือกไหม นี่ เนี่ยเชือก กลัวกิ่งเขาหักอ่ะเพื่อนกิ่งเขาเล็กมากอ่ะดูดิ เนี่ยเขาออกมากิ่งเล็กน้อยเดียวเนี่ย กลัวหักผมก็เลยโยงเชือกไว้ ขึงช่วยผ่อนแรงเพราะมันไว้3ลูกไงเพื่อนไม่ให้ลูกเดียวไง กลัวหักเหมือนกัน ถ้ามันโยกตามนี้เวลาเขาโยกก็โยกตามไป พยุงไว้พยุงไม่ใช่แบบล็อกกับพยุงครับ เพราะช่วงนี้ลมแรง ต้นอาจจะรกนิดหน่อยนะเพื่อนนะยังไม่ได้ ตัดแต่งกิ่งเลยช่วง ตลอดระยะเวลาเกือบ3 ปีนี่ผมแทบไม่ได้แต่งกิ่งเลย มีแต่ตอนอย่างเดียว ตอนไปได้ประมาณสักหลายกิ่งแล้วให้พี่สาวไปบ้างให้อะไรบ้าง ผมปลูกเองบ้าง ผมเอาไปปลูกเองแล้วสองต้น นี่ร่องนู่น1ต้นแล้วอีกต้นหนึ่ง2ต้น แล้วก็ผมกำลังตอนใหม่ ชุดนี้4ต้น ชุดนี้นะผมยังไม่จำหน่ายหรอกเดี๋ยวผมจะเอามาปลูกเองลอง เดี๋ยวลองชิมลูกนี้ถ้าดีปุ๊บผมปลูกตัวนี้ปุ๊บแล้วผมจะขยายพันธุ์แบ่งปันเพื่อนๆนะ ราคาไม่แรงเหมือนเขาหรอก ราคาไม่แรงต้นฉบับนะเดี๋ยวว่ากันเพราะว่า เราไม่ได้บอกว่าเราเป็นต้นฉบับแท้ของส้มโอนี้ เพราะฉะนั้น คนที่ซื้อจากเราก็ต้องยอมรับสภาพกับสิ่งที่เราได้ด้วยนะเพราะนี่ส้มโอของเรา เป็นส้มโอที่เราเอามาจากแหล่งที่เขาผลิตคือ นครราชสีนครศรีธรรมราชนะ เขาบอกนะ ผมก็ไม่รู้ว่า มันใช่หรือเปล่า เพราะตอนที่ซื้อจากเพจมันโชว์ว่า มันเป็น อะไรอ่ะเขาเรียก ผลไม้จากใต้อ่ะเขาเรียกผลไม้ใต้เขาเป็นแหล่งรวบรวมของผลไม้ต่างๆของภาคใต้ทุเรียนอะไรเงี้ยมีหลายอย่างเลยแต่เผอิญผมเห็นส้มโอไปดูในไปเจอใน YouTube ก่อนไงเห็นสวยๆแล้วนั้นไปเปิดเจอใน Facebook เห็นว่าเอ้ยเขาขายพอดีก็เลยซื้อ ผมซื้อมาก็ราคาไม่แรงนะ เขาเรียกเป็นช่วงโปรโมชั่นเปิดอะไรเปิดเพจอ่ะ เขาเลยขายแบบว่าเป็นโปรโมชั่นอ่ะผมจำไม่ได้อ่ะ2กิ่งมัน ตัวนั้นซื้อ2กิ่งมันเท่าไหร่ แต่ไม่แพงไม่แพงจับต้องได้100หรือ100กว่าบาทหรือ102กิ่ง210หรือยังไงจำไม่ได้ละ ซื้อมา2กิ่ง ต้นนี้เป็นต้นใหญ่อยู่ไอ้ต้นนึงต้นเล็กปลูกตรงนี้ ห่างประมาณ4 เมตรนี่แหละตรงนี้เลย เผอิญช่วง ผมปลูกช่วงแรกอ่ะ น้ำมันท่วมพอดีมันแจกโคลนท่วมโคลน ไอ้ต้นเนี้ยมันท่วมมันก็ไม่ท่วมโคลนเท่าไหร่หรอกแต่เผอิญ เจ้าหมาที่บ้านผมมันย่ำโคลนแล้วก็กิ่งฉีก ผมก็รู้ว่ามันจะรอดปรากฏว่าพอน้ำแห้งปุ๊บเขาเสียชีวิตตาย ไม่รอดครับเพื่อน ก็เลยเหลือต้นเดียวตอนแรกนึกว่าต้นนี้ก็จะไปเหมือนกันเพราะมันเตี้ยกว่าด้วยน้ำคมท่วมโคลนกว่าด้วยแต่ว่าต้นนี้ใหญ่กว่า ช่วงนั้นท่วมประมาณสักไม่ถึงเดือนนะเพื่อนแต่ท่วมขังอ่ะ ผมก็คิดว่ามันจะรอดไม่รอดคือปรากฏไม่รอดผมก็เลย จนมันนี่แหละ68เนี่ยจะครบแล้ว3 ปี คือปีนั้นที่อื่นไม่ท่วมหรอกแต่บ้านผมน้ำมันเข้ามา ก็เลยน้ำมันหลากอ่ะ ที่อื่นไม่ท่วมอ่ะแต่ จุดบ้านผมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับแอ่งกระทะ เนี่ยเพื่อนดูเพื่อนดู บ้านผมมันแอ่งกระทะเงี้ย เพราะฝั่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านเนี่ย เพื่อนเห็นอาจจะมองไม่เห็นดีนะ ฝั่งนู้นเป็นหมู่บ้านนะกำแพงสูง 6 เมตรเลย แล้วมองไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงนี้เป็นผมก็เป็นทุ่งนาบ้านผมเป็นสวนผมไอ้ฝั่งหนึ่งก็เป็นถนนเนี่ย กั้นเนี่ยแล้วบ้านพวกนั้นก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรบ้านยกสูงหมดอ่ะเพราะเขาหนีน้ำหมดแล้วอ่ะบ้านผมเป็นสวนอยู่ แล้วปรากฏว่าน้ำมันทะลุข้ามคันนี้มา มันมาอีกฟากนึง ท่วมมาเลย ต้นไม้ผมตายไม่งั้นผมทุกคนของพี่น้องผมตายหมดแหละ หลังจากนั้นก็เนี่ยไป68หลังจากนั้นก็มาปลูก แต่ต้นนี้เขารอดเขาลอยรอดมาก็ยังแบบ ยังได้อยู่ ก็ลุ้นกันนะครับเพื่อน ก็อีกประมาณสัก5-6 เดือน ชิมดูผลว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยว จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะอันนี้ก็ประมาณผมก็กะว่าให้เขาประมาณ2 เดือนแล้วกัน พูดง่ายคือคลิปส้มโอนี้2 เดือนอายุเขา2 เดือนนะเดี๋ยวดูกันต่อไปว่า อัตราการโตเขาเป็นยังไงช่วงนี้ก็ อย่างนี้บอกไปอันนี้ก็โตประมาณนี่นะ ขวดน้ำ 1.5 ลิตร ใกล้เคียงกันขวดน้ำจากไปนิดนึง โอเคคลิปนี้ก็มานี่ผม อย่างมาอัปเดตต่อไปครั้งต่อไปนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ